สองกลางอะ
โอ้กูไปยาวเอง
อ๋อ ไอ้มันช้าวะ
เออใครมันช้าเนี่ยเฮ้ย
นี่ก็รู้
แทงผมตามมาในกลางอะ
Let's go.
ให้มา
เฮ้ยเฮ้ยเฉียด
โอ้โห
ลูกซองตัวนึง บวกเลยมันลูกซองเนี่ยอยู่หลังกล่องเขียวอะ
ไม่ไม่มีใครรับของกันเหรอวะ เอาเก็บมาตายตอนไหนวะ
โอ้ยยิงไม่โดน
คุณเลยไม่มีสบายเหรอวะ
เฮ้ยไอเซฟมาตอนไหนไอเซฟมาตอนไหนงงมากเลยนะ
มาตั้งนานละ
เซฟเหมือน
Bomb has been planted.
เนี่ย
L อ่ะ โอ้ยเฮีย เจ็ดเค
เซฟไม่มีสบายรู้สึกว่าฝั่งเรายังมีสบายสองคนเลยนะ
ไม่คือ ไอเซฟมาตอนไหนแค่นั้นแหละ
มันเข้ามาตั้งนานแล้วในห้องอ่ะ
เออ
อ๋อเหรอเพิ่งเห็นนะ
เออ
เล่นอะไรเซฟ
มาละ
มารับปล่อยไป
โอ้
กูละ
เออ ชนะแล้ว
Bomb exploded. Mission success.
อืมโน่โหด อยู่แล้ว
Okay, let's go.
กูบาเลตยิงไม่ตายอะไรอ่ะ
อ้าวอดแดก
อืมเลือดเหลืออะไร
Headshot.
อะไร
อีกศพนี่หว่าแม่งตกแอม
อะไรโอ๊ต
เลือดมันไม่เหลือเท่าไหร่ตอนบ้านเด็กยิงเลย
ร้อยร้อยสามสิบ
หืม
นี่ทะลุนั้นไงทะลุไม้เปล่าวะ
เต็ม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 หน้าอกอะเมื่อกี้ปักเขาให้โอ้โห
เลือดกูเหลือสิบสามเมื่อกี้เฮ้ย ไอ้ก็ยิงให้แล้วนะ
เฮ้ยไม่ไม่ได้วะ
ว้า
โอ้ยเฮีย ห้องไม้สาม
เซฟ
Bomb has been planted.
เซฟเซฟขออัดท้องหน่อยตาหน้าเดี๋ยวให้บาเลต
เซฟจะบวกเซฟ
โอ้ยไม่ตาย
ไม่รู้ไม่ได้นับ
เอ้า
ปุ้ม <laughs> กวนตีนเนี่ย
เชี่ยเอ้ย
มุมส้นตีนชิบหายอ่ะมุมโคตรลอยถ้อยอ่ะ
สัตว์สัตว์
มุมโคตรลอยถ้อยอ่ะ
<laughs> แก้แก้เร็วๆ
เอ้ยอย่าแก้
แก้เราแก้เราแก้เรา
นี่นี่คว้างระเบิดไอ้หลอกไอ้สัตว์
หมดแดก
Bomb defused.
โอ้ย
โอ๊ตบอกบอกตรงกันนะมุมเมื่อกี้โคตรลอยถ้อยอ่ะ
Mission failed.
ทำไมชิ่งไงชิ่งไง
ลอยถ้อยมากๆอ่ะ
All right, let's move out.
ชิ่งไง โอ้ แล้วก็ปืนอะไรมา
ยาวมาคนเดียวพอไอ้เหี้ยมันเอาแต่คนแม่นมายาวอ่ะ
กูก็เมื่อกี้นี่กูมายาวอะ ขึ้น L ดีกว่า โหมายืนออะไรอยู่ตรงนี้น่ะ เฮ้ยอันนี้แก๊สพิษใครอ่ะ อุ้ยอุ้ย เล่นเคสดีกว่าวะไม่ไหว
ไหนวะ เอ้าเหี้ยตรงไหนวะ
ตรงตรงซ้ายเราเนี่ย
เน่ บอสกู เลื่อนเหลือสิบสามมันก็ยังเอาได้
L L
มันอยู่บีมันอยู่บีวางเลยวางเลยวางเลย
L
จริงๆนะ
อุ้ยโหตัวพัง
บอสพูดนี่ ฝนแทบตกอ่ะ
Bomb has been planted.
นานๆทีไม่งจะพูด มันมิดไหมมันมิดไหมนะ
หัวแตกอ่ะ
แล้วดอกอ่ะดอกหนึ่งจุด
แป๊บแป๊บนี้ก่อน
เฮ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอมา
เห็นไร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 ไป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 
เล็กอย่าพึ่ง
เออ
แม่งโคตรควายยืนมองยืนมอง
All right, let's move out.
ยืนมองท้องฟ้า
พี่เชฟ เฮ้ยพี่เชฟหน้ากากเท่อะ
หันมายืนมองสองวิปุ๊บหัวแตกเลย
บอกแล้วผมมีตัวพลิกเกม
เอ้ยยาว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 มันบุกมันบุกมันดันมันดัน
อ่าเอโร่ครับ
เขาเอเลยเขาเอเลย
มันดันมันดัน
เล็กวางเลย
Bomb has been planted.
เอ๊ะ
เฮ้ยบนห้องอ่ะบนห้องอ่ะห้องอะไรวะเขาเรียกห้องที่อะไร เฮ้ย โอ้โหครับ เฮียใครเข้าตู้โทรศัพท์แปลงร่างวะ
อุ้ยโอ้โห
เคนคิดมาดีกว่า
ลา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 
เคน ไม่แลกเราชี้
เอา
ยิงไม่ได้อะ
อ่ะ
ยิงไม่ได้อะ
อ่ะคิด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 อ่ะคิดคิดคิดอ่ะคิดได้ละ
คิดก็ได้คิดก็ได้
ดักรออยู่ตั้งนานกว่าจะออก
ร้อง เฮ้ยมันดันเชื่อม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 
ไหนน้ำเชื่อม
เปลี่ยนไหมอ่ะ
เดี๋ยวดูฐานให้ เฮ้ยใครยิงวะ
เนี่ย
เฮ้ยไม่ตายฐานฐาน
เย้
เอาหลัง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 หลังหลังนะหน้าหน้า หน้า หน้าหน้าหน้าตายหน้าตาย
เวที ไอ้
คามาเออ
เหี้ย
หน้าหน้า
กูจะวางเอา ยูซีแล้วหน่อย
นายนาย
ได้ได้ได้ มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา อะไรนะมึงอะไรเพี้ย
เต้าหู้ขี้เต้าหู้ขี้
ตอนนั้นความนี้มันมาจากไอ้เกียร์ในความเกียร์
ใช่
เต้าหู้ขี้
ไม่ได้อยู่
รู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมกูก็สะกดออกนะเชน
โอ้ my god
นี่ก็เหลาจริงเหลาจังเลย
มีดมีดมีดพอดีมีดมันคมอ่ะนะ
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอายิงไม่โดนไอ้ควาย
เชนเชนเอาปืนทิ่มหลังเองกับเมื่อกี้
แม่งโคตรควายอ่ะไม่ยิงไม่โดน
นั่นไง ปืนก็กด E ก็ไม่ E ให้วะเฮ้ย
เอ้า
เอาโง่จังเลย
ควายอีกแล้ว ปลุกคุณ
เข้าเข้าห้องไม้ไปแล้วน่ะเชี่ย
ปลุกความเป็นควายในตัวคุณ
เคนขึ้นเลย
ไม่ไปหรอกเดี๋ยวเอ้ยไอ้
Headshot.
เออ
Red team win.
ทายทายทายอ่ะได้วะ
นาย